เอ้าน้องหมู พาป๊าป๊านี่เหรอพาป๊าป๊านี่เหรอ มาแอบนอนทำไมตรงนี้ แอบนอนทำไมตรงนี้ ตอนนี้อยู่กับน้องหมูนะครับอืมอืมถึงน้องใช่ไหม ถึงน้องใช่ไหม อืมมีพี่คิดถึงน้องไหมครับมีพี่คิดถึงน้องไหมครับอืม อืม คิดถึงกันไหมครับอืม อ๋อน้องหมู ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอืม สวัสดีครับ ผมชื่อจิ้งหมูครับ อืมสวัสดีทุกคนครับหนึ่งพันคนแล้ว วันนี้อยู่กับแมวนะครับ น้องหมูอยู่กับป๊าป๊าเนาะ เธอมาไลฟ์สักสิบนาทีนะ อ๋อ ทำไมทำหน้าเซ็งขนาดนั้นนะครับลูก น้องหมูรักป๊าป๊าใช่ไหมครับ มันเซ็งเหรอป๊าป๊าอุ้มมันเนี่ย มันเซ็งขนาดนั้นเลยเหรอ หนูเป็นหนุ่มแล้วเหรอ หนูไม่ชอบโดนจุ๊บเหรอครับ อ๋อ thank you นี่คือพุงแมวหรือเปล่า นี่คือพุงแมว ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเตอร์ไลฟ์ถึง บ่ายสามสี่สิบเตอร์จะไปแล้วนะ คือที่น่านอากาศดีมากทุกคน คือที่น่านตอนกลางคืนหนาวมาก ขอบคุณครับ thank you คือตอนกลางคืนคืออากาศแบบฟินมากๆครับ สวัสดีพี่พี่นะครับ ปีใหม่สนุกไหม คือ เตอร์อยู่บ้านครับ หนูกลับวันไหนเดี๋ยวก็กลับแล้ว มันย้อนแสง เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ อยู่บ้านรอบนี้อยู่นานเลยครับ ใช่ แล้วรอบนี้อยู่แต่บ้านเลยไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน ไปหาเพื่อนแค่วันเดียวเอง แล้วก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว เติมพลังเต็มยังนี่ไงเดี๋ยวเติมพลังจากทุกคน ตอนนี้กำลังจะเติมพลังจากทุกคนก่อน หายเจ็บจมูกยัง ยังไม่หายฮะยังแบบเจ็บนิดๆคือ ก็คือตอนนี้ต้องใส่คอนแทคเลนส์ไปก่อนเพราะว่าใส่แว่นมันจะแบบ มันจะดันตรงนี้ ดันตรงนี้ ใช่เจ็บยังแบบ ยังเจ็บเจ็บตอนไปโดนจมูกอยู่นะ ใช่แต่ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว มาแล้วก็พยายามแบบไม่แบบไม่ เรียกว่าอะไรขยี้จมูกอะ เพราะเตอร์ตอบชอบแบบ ขยี้จมูกอะ นี่มีจีนมีจริงไหม นั่นสิรอประกาศนะครับเพราะว่าเตอร์ก็รอประกาศเหมือนกัน อะไรอะไร อะไรเขินกล้องเขินกล้อง ก็อัปเดตเฉยๆนะคิดว่า เดือนมกรานี้น่าจะมีอัปเดตอะไรบางอย่างนะครับ รอดูว่าจะเป็นอะไรจะเป็นแบบ เป็นงานแถลงข่าวหรือว่าเป็นงานบวงสรวงอะไรก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามจาก Official ได้เลยนะครับ หมู หมู จีหนู ใช่เดี๋ยวจินจะกลับกรุงเทพวันพรุ่งนี้นะ จินจะกลับกรุงเทพวันพรุ่งนี้แล้ว อยากให้พี่เติ้ลมาฉะเชิงเทราบ้าง กินข้าวยังกินแล้วครับ กินเยอะมาก อากาศน่านดีไหมดีมากเลยฮะ อยากให้อากาศที่กรุงเทพ เป็นแบบนี้ทุกวัน <coughs> จมูกเป็นไงบ้าง ก็ใกล้หายเจ็บแล้วยังแบบเจ็บนิดหน่อยตอนไปโดนนะทุกคน คือเป็นหวัดนิดหน่อยเพราะอาจจะเพราะอากาศแหละ แล้วก็คิดว่าแบบเมื่อคืนน่าจะพักผ่อนน้อย เพราะว่า นอนไม่หลับทุกคน ได้นอนประมาณ ตีสี่มั้ง เพราะเตอร์หลับตาตั้งแต่ เที่ยงคืนครึ่งเกือบเกือบตีหนึ่ง แล้วมันแบบไม่หลับสักที เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเตอร์กินวิตามินแบบพวกวิตามินที่มันแบบทำให้ active มั้งเตอร์น่าจะกินวิตามินผิดตัว ถ้าอาจจะกินวิตามินตอนแบบสามทุ่มสี่ทุ่มเงี้ย มันทำให้แบบ สมองมันตื่น อันนี้เตอร์เดานะ อยู่น่านครับ สวัสดีครับ ผมของคุณดูเสียมากเลย ใช่นะครับ เพราะว่าผ่านการทำสีมา ฟอกฟอกสีแล้วก็เวลาเซตผมไปงานต่างๆ มันก็ต้องแบบ ต้องหนีบต้องอะไร มันก็ยิ่งเสียไปอีก แล้วตอนนี้โคนดำมาแบบเยอะมาก แต่หล่อเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวใกล้ผมดำนะทุกคน คิดว่าน่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ น่าจะผมดำละ หน้าหนาวครับตอนกลางคืนแบบหนาวมาก หล่อเหมือนเดิม ผมไหนก็หล่อ ผมคิดถึงคุณ ได้ซ้อมบาสหรือยังไม่ได้ซ้อมเลยฮะ กลับน่านมารอบนี้คือ คือไม่ค่อยได้เจอเพื่อนอะนะ เจอเพื่อนแค่วันเดียวเพราะว่า เหมือนตอนนี้เพื่อนทุกคนก็มีงานของตัวเองแล้วแบบ ทุกคนก็ทำงานกันก็เลย ก็เลยไม่ค่อยได้เจอเพื่อนแล้ว เพราะเพื่อนทำงาน แล้วก็เราแบบ เราว่าไม่ค่อยตรงกันเพราะถ้าเพื่อนก็ทำงานถึงดึกเนี่ย ใช่ สวัสดี เตอร์กินอะไรยังครับกินไปแล้วฮะ ช่วงนี้เตอร์แบบปรับอาหารอะต้องกินแบบเยอะมากๆใช่ คิดถึงอ้วงไหม คิดถึงสิ แต่เขาจะคิดถึงเราหรือเปล่า ยังไม่ได้กลับนะยังอยู่น่านครับ มาหน้าเลยโอ้ย มีเสียงพูด Thank you อีกห้านาทีเตอร์ไปแล้วนะ พี่โม คือพี่โมไม่ค่อยเล่นกับเตอร์เลย พี่โมเขาไม่ค่อยเล่นกับเตอร์นะ เนี่ยเตอร์จะขยี้จมูกไม่ได้ถ้าคันนะถ้าคันต้องแบบค่อยๆแบบค่อยๆแบบ แบบเดี๋ยว น่าเตอร์กินน้ำเยอะนะไปเที่ยวไหนในน่านไหม แต่ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านกับฟิตเนสอะ ใช่ ไปวัดสิ คือ อยากไปแต่ก็ขี้เกียจ จินโชว์ตัวหน่อย จินหมู จินหมูครับ ก็เอ๋ อืม อะไรเนี่ยนอนกับถุงเปียก โหนอนกับแมวเดียวเหรอนี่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 เนอะขอฟัดพุงหน่อย นอนตรงนี้มันอุ่นใช่ไหมครับ อ้วนอ้วน ดูมือเตอร์เหลือแค่นี้เอง อ้วนนี่คือพุงแมวนะนี่คือพุงแมวนะนี่คือพุงแมวนะ ฮะ อะไร อะไร เจอเนี่ย น้องหมูเจอเนี่ยน้องหมูเจอเนี่ยน้องหมูเจอเนี่ย น้องหมูเจอนี่น้องหมูเจอนี่ น้องหมูเจอนี่ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ นี่คือน้องหมูนะ นี่ ไปละ อ๋อ ออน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  โอ้โหโอ้โหดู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  โอ้โหโอ้โห อืม น้อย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  ดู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  น้องนอนเหรอครับ ไปตรงนี้แล้วกัน ไปตรงนี้แล้วกัน เตอร์สรุปอะไรอะ สรุป พ่อเลี้ยงเจมจะกลับมาเลี้ยงข้าวเตอร์ไหม คือไม่รู้เหมือนกันฮะ น้องหมูหมูครับ มีมือมังคุดหรือเปล่าเนี่ย เอา ไปละไม่สนใจป้าป้า เดี๋ยวเตอร์จะไปแล้วนะ Sure อ๋อจินไปกินข้าวทุกคนจินหิว บ๊ายบาย คือวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเพราะว่า พ่อกับแม่เหมือน เริ่มงานแล้วทุกคนแบบหมดปีใหม่ละกลับไปทำงานแล้วทุกคน ก็เลยอยู่คนเดียว แล้วตาสายเตอร์เป็นไรไม่รู้รู้สึกมันแดงๆแล้วมันแบบเจ็บๆเนี่ยทุกคนแล้วเตอร์โดนแมลงจนได้ซึ่ง กลับหน้าแล้วเป็นโดนทุกครั้งแล้วเตอร์จะโดนคนเดียวในบ้าน ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าแมลงอะไร คือคิดว่าน่าจะแพ้นะเพราะมันเป็นแบบตุ่มแบบใหญ่มากแล้วก็แดงมาก แต่คนอื่นไม่มีใครเป็นเลย มดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่กินยาแก้แพ้ไปแล้วนะคน ก้นกระดกไม่ใช่นะเพราะเตอร์เคยโดนก้นกระดกไม่ใช่แบบนี้ โอเคครับเตอร์จะไปแล้วนะ คิดถึงทุกคนนะครับ บ๊ายบาย see you นะ